สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับก็ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มายังสวนคนเกษตรจชตนะครับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับที่จะ ได้ เรื่องราวของ ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ต้นถอนนะครับต้นถอนท่านก็สามารถที่จะ ทักทายมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็ ต้นถอน พร้อมแล้วนะครับ ก็สอบถามพูดคุยกับผมได้เลยนะครับนำไป ปลูกเพื่อที่จะเสริมรากนะครับ หรือนำไป ปลูกลงแปลงนะครับ เพื่อที่จะ ไว้ในการ ทาบหรือการเสียบยอด หรือว่าเสียบข้าง ในวันต่อๆไปนะครับหรือว่าในวันข้างหน้านะครับ ก็ทักทายกันมานะครับทักทายกันเข้ามา ที่ 0812752823 นะครับ ทักมาทางไลน์นะครับแอดมาที่เบอร์นี้นะครับ สอบถามได้นะครับโอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ